พนักงานประจำเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับผมอาออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ ครับผมไอซ์ชอยละวันนะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับกับรถ NETA V นะครับผมกับพร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะครับก็คือวันนี้ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทอ่าพนักงานประจำเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับผมอาออกได้เลยนะครับไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมพร้อมกับไฟ daylight นะครับรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมบอกเรื่องสเปคนิดนึงนะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะครับผมประหยัดค่าน้ำมันเลยใช่ไหมครับช่วงนี้เพราะว่าน้ำมันก็ช่วงนี้ค่อนข้างแพงนะครับผมก็ โปรโมชั่น ของกลุ่มข้าราชการนะครับผมออกรถศูนย์บาทนะครับวันนี้ ครับ ยังไงก็ฝากโปรโมชั่นดีๆอันนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ